สวัสดีค่ะพบกับช่องเปรี้ยวหวาน Channel วันนี้นะเราจะมาทำอาหารทิปไม่ไม่ได้ทิปนะแต่เป็นอาหารของเล่นนะ อันนี้เปรียบเสมือนหมูชิ้นค่ะ อันนี้คือใบกะเพรา อันนี้คือพริก นะคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้มาอันนี้คือผัก ผักเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผักกาดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะผักกาดแล้วก็เปรียบเป็นหัวหอมได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้คือหมูสับดู หมูสับหมูสับ หมูสับนะคะหมูสับนี่นะ แล้วก็ตัง เงินนะคะเป็นเงินแล้วก็แบงก์กามูนะอันนี้เปรียบเสมือนกระทะนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่เป็นหวีเปรียบเสมือนตะหลิวนะ มาทำกันเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆแบบมองต่ำเกินนะคะ อันนี้ก็ได้อันนี้ด้วย เห็นไหมคะทุกคนโอเคนะคะพอเห็นแล้ว เอาอะไรดีคะ ผัดกะเพราได้เลย อันดับแรกนะคะ อ่ะอันนี้เปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นกระเทียมก็แล้วกันนะคะ อันนี้พริกกี่เม็ดดีจ๊ะ ได้เลยค่ะ สามเม็ดสามเม็ดเอาไปตำ เอาไปตำตึบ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 นะ พอได้พริกแล้ว ใส่เลยจ้า ก็ผัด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 ให้หอมแล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปนะคะไม่ต้องเยอะสองกีบก็พอนะ ผัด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 
โอ้ยเพราะจังเลยลูกเอ้ย
ผัดผัดถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ยลืม
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ แต่เสียงเราน่าจะดังกว่าด้วย นี่แล้วก็ใส่ หมูสับนะ หมูสับลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะ เราใส่ไม่ต้องเยอะนี่แค่นี้พอใส่ลงไปไปผัดเลยจ้า แล้วก็ผัดเลยจ้า เราว่าเราผัดใส่อันนี้เลยดีกว่าเนาะ ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ ใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราลงไปเลยนี่จ้า พอได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำจานก่อนนะ แป๊บนึง รอแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ พับจานก่อนนะคะ พับ พับถ้วย พับถ้วยนะคะ แป๊บนึงนะ เราจะเร่งให้ไว ลืมเตรียมอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะคะ ในเวลานี้นะคะ คอมเมนต์ได้นะว่าจะเอาอะไร เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ คอมเมนต์หมายถึงว่าคอมเมนต์ใน เขาเรียกว่าอะไร มันเปิดอยู่ไหมอ่ะ คอมเมนต์ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ รอก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปด้วย ถ้ามีเสียงหัวเราะ ขออภัยนะคะ แป๊บนึงนะ ได้แล้วค่ะจาน โอ้ยทุกคนรอนานไหมอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะ นี่ ได้แล้วค่ะจาน โอ้ยบังหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง บังไปหมด นี่จ้าได้แล้วจ้าถ้วยจ้าถ้วยจ้านี่จ้ะ มาเลยค่ะ เทกะเพราใส่ลงไป ร้านเราไม่มีข้าวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า ผัดกะเพราเผ็ดจ้า อืม นี่นะคะ จบคลิป จบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะ นี่ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ นี่นะ กดกระดิ่งแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะ นี่จ้า บ๊ายบาย